ไอ้ Focal Point
ไปไปเดชาโดเราบอกเดชาโด
เออ แพทไม่มาแพทบอกขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอกแพทมันติดซีรีส์อยู่
เนี่ยอยากจะหมุนไวกว่า
นี่วะ
เออ
นี้จริงๆเลย
แพทติดซีรีส์อยู่
ที่เกาหลี
อันนี้ความเร็ว attack speed แปดสิบสี่ พอเปิดไอเนี่ย Flashing High
Flashing อ่ะ
ยอม skill
พร้อมพร้อมแล้วก็เดชาโด
เปิด เปิดเปิดได้แต่อันตรายมาก
ฝนตกฝนตก เอาไหมฝนตก
ไหนวะ
ฝนตกฝนตก
ไหนอะ
ไงหัว
ดูดูไกดิว
เมื่อกี้ไงยูไอดิวหัวไอดิวอะ
ไม่เห็นเลย
กี่วันวะดิว
เฮีย
มามา
อ๋อของที่ได้มาจากกระต่ายใช่ไหมครับ
หลบทันไหมเนี่ย
ถ่ายเรือแล้วยังไม่ดี
หลบทันไหมเนี่ย
ไอพวกอยู่อยู่ไอพวกอยู่ในเรือแม่งรอดไปเฮีย
ไอแตกไอแตกไอแตกกิ้งอยู่ไอแตกกิ้งอยู่
สวัสดี
แต่กิ้งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
อยู่ในเรือ
แถวนี้แหละ
แต่กิ้งมันต้องเดินไปเดินมาแน่นอน
นี่ไง
ได้ปวดปอบหอย
พอปรับใหม่ เห็นฉายาแล้วอุบาททุกรอบเลย
หอยแล้วทมไงสัตว์อุ้ยตกน้ำ
อุ้ย ถลามตกน้ำไปแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
มีไซตามะอยู่เซิร์ฟไทยด้วยครับ
ปลาทองด้วยฉลามส้ม
สลามส้มนี่
ปลาทองปลาทองเขาเรียกปลาทอง
เปลี่ยนสีทุกวัน
แล้วแต่อารมณ์ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่คือถือต้นกล้วยรูปปลา
โคตรเหมือนถือกล้วยต้นกล้วยเลยเนี่ยเวลากระทงไง
ไอ้แพทอะถือใบตองเนี่ย
<laughs> ถือใบตองเออใช่เหมือนเหมือนเหมือน
เออเออใช่ฮะถือใบตองใบตองมาฟันนี่ ผมยังไม่ทำผมยังไม่ตัดต่อเลยทั้งทั้งคาเคนทั้ง
อ้าวอู้
ดีฟไมล์
คาเคนผมไม่เอาอะผมเอาดีฟไมล์ลงเลยเที่ยวเดียว
ผมมีคนบอกให้ผมทำไงผมก็เออทำไปไม่ได้อ้วกพอดีว่าจะทำเว้ย พี่มาช่วย quest คาเคนหน่อย
<laughs>
คาเคนนี่ลงเจ็ดสิบแปดสิบกันให้ผ่านก่อนดีกว่าเอาค่อยทำ
ผ่านแล้วไปผ่านมาแล้ว
ผ่านแล้ว
ผมว่าต้องมีใครสักคนทำคลิปสอนคุมหางสักหน่อยผมว่าไม่ผมว่าเซิร์ฟไทยไม่มีใครคุมหางได้เป็นสักคนละ
ไอ้เหี้ยมันตั้งไม่ได้วะ
ก็แค่ตีมันแล้วก็หลบดีๆแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
ตั้งดิคนก่อไฟในตำนานอยู่ไหนอะ
พวก พวกพวกหางหลังนะครับ
ยังไงก่อนแล้ว
นี่ไงนักก่อไฟในตำนาน
คนคุม พวกคนคุม
อ๋อฮะ
นักก่อไฟตำนานมันมีด้วยเหรอวะ
หางหลังอ่า
นี่ไงนักก่อไฟมาที่ไรหน้าที่ก่อไฟ
หางหลัง
หางหลังมันจะคุมยากกว่าหางหน้า
เอาเฮ้ย
ก่ออีกก่ออีก
อืม
เพราะว่าหางหน้าหางหน้าพอหายไปแล้วก็ช่างละไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปอยู่กับมันแล้ว
ใช่
เข้ามาก่อนหน้า
เออใช่ skill ฟิโอน่าซ่อมโล่มันมามายังครับ
ซ่อมโล่อะไรวะ
มันมี skill ตีโล่อยู่
เอ่อ skill ซ่อมโล่เอาออกไปได้นานแล้วครับฟิโอน่า
ตอนนี้โล่ยังไม่แตกเลยผมงงมากเลย
แต่แต่แต่ก่อนฟิโอน่าจะมีโล่แตกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีโลแตกนะ
แล้วจะเหลือไอคอน
ใช่
buff โล่มาทำเดือยแล้วเนี่ย
อ๋อเขาเอาขี้เกียจเอาออกแล้วมั้งครับผมว่า
เพราะก่อนจำได้ตอนเล่นไม่ที่
เห็นบนหัว
เออผมจำได้ว่าก่อนมันมีโล่แตกอยู่
เล่นโล่แตก
ไม่ก็ยังไม่อัปเดตเพราะว่าไทยมันก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้อัปเลยนะ
ใช่เมื่อ
แต่พอไปดูวิกิปุ๊บบอกมี skill โล่แตกอยู่ผมก็งงมากเลย
ไม่ เขา skill โล่แตกเขาออกไปแล้วครับถ้าอ่านดีๆเขาบอกว่ารีมูฟไปตั้งแต่ patch ไหนแล้วไม่รู้
ลองไป ไปยิงแร่ยัง
อ๋อแล้วอ่านไม่ครบแน่เลย
ยังไม่ยิง
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวหน้าโลกแตกไปที่ฮาหน้าดู
แต่ถ้าฟิวหน้าน้ำแตกนี่ก็ใช้ได้
แต่แต่แต่
เออใช้ได้เลยเออทุย
แต่แต่แต่ก่อนแต่ก่อนนี่รักษาโลกกันเป็นตายต้อง perfect block อย่างเดียวไม่ยอมบล็อกเฉยๆกันเลย
ไอตัวนี้เป็นบอสที่ยากมาก
รัก รักโล รักน้ำรักปลารักโล
รักโลก
เดี๋ยวก่อนปลากูหายไปไหนเอาเจอแล้ว
โล โลโลแตกชีวิตจบฟิลนะ
โอ้โหไม่จบก็บ้าแล้ว
<laughs>
โอ้ยอย่าปัด
โลนี่เหมือนเอลเหมือนชีวิตของฟิโอน่าเลยเออ
เหมือนชีวิตอะ
โลแตกทุกอย่างเลย
ต้องมีตากันบ้างแหละ
มีดิอุกกาบาตลงหัวต้องมีแน่นี่ไงสักดอก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้ล่ออันนี้ให้ล่ออุกกาบาตไปวิ่งชนบอสอ่ะ แล้วบอสจะเหงา
บอสเอาอุกกาบาตขึ้นไป
แล้วบอสมันจะเหงาแล้วบอสมันจะเหงาล่อไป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 เอาโดนตูดตัวเอง
อุ้ยเชี่ยอุ้ย
โอ้โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดแล้วรอดแล้ว ยืนอ้าวอยู่ใต้ขาบอสบอสมันยืนตรงไหนเนี่ย
เอากูรอดได้ไงเนี่ยฮัลโหล
ไอ้เหี้ยรอดเฉยว่ะ
รอดเฉยเลยกูกิ้งกันไปกลางกองไฟแล้วเมื่อกี้นี้ตะโลย
นี่ไงลงหัวบอสเอาไม่โดน
เนี่ย
เสร็จไปสาม
จะไปสาวแล้ววะ
ซ้อมซ้อม
เฮ้ยมันฟันอยู่อะระวังนะเฮ้ย
กูหลบกันแล้ว
ลุกแป๊บ
เฮ้ยมันมันไฟใครวะเนี่ย
ลุกลุกไฟลุกไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไฟใครวะ งง อุ้ย มันฟาดฟันเราโอ้ยกดผิด
มันฟาดฟันเราเนี่ย
ถ้าเกิดพวกเราใช้ใช้ใช้เทโอก็บอกด้วยนะว่าใช้เดี๋ยวคิดว่าของมอสมอส
ใช้ไม่ได้เอลบอกกันด้วยนะครับผม อี วี ทั้งหลาย
จากปกติวิ่งเข้าบอสจะวิ่งหนีบอสใช่ไหม
อุ้ยโอ้โห
สแต็กทำไรวะ
ไม่รู้กิ้งไปแล้วงงงงตัวเอง
เกิดเกิดอาการกริ้ง
ตั้งโล่ดีๆอยู่ตัวลอยงงเลย
กิ้งก็มา
ไปตั้งโล่สูงสินะครับ
ที่มีไป
อุ้ยชิบหายแล้ว
น่าจะตั้งผิดจังหวะ
มีอันตีบอกด้วยนะจะได้ใช้พร้อมกันพร้อมกัน
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอเวลาสักห้านาที
อะไรวะกูบาปะวะ
อย่าอย่าเพิ่งมาทางนี้ เออ
นี่คือไม่กล้าแดกยาเลยอุกกาบาตตกใส่หัว
ใช่แรงมาก
ผมวางทีไว้ตรงนี้แล้ว
อุ้ยโอ้โหเลือด ไหลแฟร์ไหลคิวขอฮิวหน่อย
อุกกาบาต
หลังเสาก่อนกินยาแบบเดี๋ยวมึงทำอะไรหนู เฮดมานาชิวขึ้นรู้สึกดี
วางทีปุ๊บอุกกาบาตตกใส่ตาย
ยืนหลังหิน ปลอดภัย คำรามไปเฮ้ย
เอาไงเอาไงมา
มันอุกกาบาตปะเนี่ย
อุกกาบาต
อุบาท
ไม่กล้าเข้ามุมเลยเนี่ย
เข้ามุมนี่กิ้งไม่พ้นนะ
โอ้หลบไม่ทัน
ทำไมจับดิ
นี่จังหวะตีพอดีแม่ง
อุ้ยอ้าวฟันไม่โดนกูสังกันเลยบ้ายืนข้างหน้าแล้ว
อันติมีบอกด้วยนะด้วยนะ
ผมมีอันตินะแต่ผมยังไม่อยากใช้
ได้ใช้พร้อมกัน
ผมยังไม่มี
ไปรอคนอื่นเต็มก่อน ไว้ว่ากันทีเดียว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าหงายท้องสิ มันทำอะไรวะมันทำอะไรวะปัดลงหัว
อุกกาบาต
เมเทโอ
มีเคียวมามีเคียวลงมาไหม
ฮะ
จะบูทจะบูทเกตเหรอ
หรือว่าเป็นวีเวทอย่างเดียว
อุ้ยอ้าแสบ
มีเฮ้ยเฮ้ยทำไมจับแพ้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับอุ้ยจับอุ้ย
เอ้ ยแคบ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 
กี่วิเนี่ย
วิ่งเข้ามาปั่นปั่น
แปดวิได้มั้ง
ไปไกล
ปั่นปั่นปั่นแล้ว
แข็ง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 เหงาอ่ะเหงาอ่ะ
เฮ้ยมันเหงา
นางเหงาอีกแล้ว
โดนทีเป็ดเงาเลย
โดนทีโดนถีบแล้วเหงาเนี่ย
โดนทีมแล้วเหงา
ไอ้ยี่
ก็บาดลงหัว
อุกกาบาตโอ้เต็มหัว
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟอย่างไหนดิเอาที่มันรอดได้นะตรงนี้นี่นี่
ไปไหนดีไปไหนดี
อ่ะตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้นะตรงนี้นะอ่าเปิด
เอาเปิดตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
เปิดแล้วเปิดไป
โอเคมาเร็ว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 
มานี่มานี่มานี่
ไม่ไปเปิดอันที่มันรอดไม่ได้เสร็จเลย
สี่สิบหรอวะตอนนี้อ่าไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังดูเวลาตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบใช่ไหมอีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวแปลงร่างหลังๆแล้วกัน
เป้าโอ้โห ระทมตายไปแล้ว ระทมจงฟื้นคืน
สัก
ต้องล่อมันเข้ามาในไฟให้มันงั้นให้มันอาบแสงไฟไม่งั้นมันตีไม่ได้
มันอ่อนแอ
นี่แข็ง
คือร่างเนี้ยอ่าเดชาโดจะเป็นอมตะต้องเปิดแสงนะครับ
อืม
บางคนไปตีมันอยู่นั่นแหละไม่โดนนะเฟ้ย
อุ้ย เพลง กินแข็งจังหวะมันไล่เวรตายเลย
ลงอันลงอันติใหญ่เลยลงไม่โดน
นอนแห้ง
ไอ้ยี่หลังกู
อยู่ข้างหลังยังโดนอ่ะคือมันปาดไปไหนปาดไกลเกิน
มันปาดมั่วซั่วหมดอะ
กูเชี่ยโดนเฉย แสงไฟ
โอ้โห
ตอนนี้นะ
ตอนนั้นเลยตอนนั้นเลยตอนนั้นเปิดอ้าว
จะได้ของเลย
มัน คือต้องข้อควรระวังคือมันจะมีเสาที่มันไม่สามารถลอดหลังเสาได้อ่ะ อันนั้นโคตรแย่
ติดหลังเสา
มันจะมีกองหินอยู่อ่ะมันจะเดินลอดไม่ได้เว้ย
อ้าว
มันจะมีอยู่เสาเดียวอ่ะ
นี่เราเป็นผู้ถูกทอดทิ้งใช่ไหมเนี่ยฟิโอนาผู้อ่อนอ่อนแอ
เสาไหนวะเสาข้างหน้านี่ป่าวะ
เสานู่นฝั่งนู้นฝั่งที่ไก่ก้อยอยู่ไก่ก้อยอยู่
จำไม่ได้ เออเสาฝั่งตรงข้าม
เอโอชุบหนูหน่อย
มันจะมีเสาดักอยู่
Come on come on come on baby
sniper
เอ้ยโอ้สวยเลยสวยเลย
sniper
ฟาดนะไม่ทันละ
บอกว่าบอสตัวนี้มันบางมากแต่ว่า damage แรงเพราะมันคือนักเวท
ฟันดีขี้แตก
ที่แตกเลยแรงมากอะ
บางทีนี่ตัวตัวนี่ปิวเลย
defense ผมเจ็ดพันสองอ่ะมาฟาดทีนึงไม่หายไปสามพัน
ก็ไม่ใช่โอพี่โดนดอกเดียวตาย เปิดไฟครับเปิดไฟตรงนี้ตรงนี้
เปิดไฟ
โอ้
โอ้ยเฮียแม่งปาดหลังไอสัตว์เดี๋ยวก่อนนั่นไง
ยบ้า
โอ้ยตายกันร้อยเหี้ย
ห้าพันหนึ่งโอ้
ติดพร้อมกันยังนี้แล้ว
โห
ไอ้เหี้ยต่อตายกันไปว่าเล่นเลยเหี้ย
ฟาดหนึ่งต่อหนึ่งเลยบ้าเพิ่งเกิดมาตายหายอะ
มันเอ้ยโอเคหายหายไฟ
โอเคไฟไฟดับแล้วไฟดับแล้ว แต่อุกกาบาตมาแทน
เมเทโอต่อ หายไฟ Meteor ต่อโคตรแย่
ใครมีใครจะอันติปะเนี่ย
อุกกาบาต
เอ้ย
กูว่าจะอันติไม่ทันแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมมันติดแล้ว
ถ้าอุกกาบาตตกฟิโอน่ากดตั้งโล่สูงไปเลยไม่โดน
ตีนะ
damage แน่นอน
ตีแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่ทันนะเอ้ยเอ้ยไม่ไม่โดนกระบาดก็
ของเรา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 
โดนทัดหัก
อุกกาบาตใหญ่นะ
อุกกาบาตใหญ่ตั้งโล่สูงก็พันได้
พอกระบาดใหญ่กันได้
ใครต่อใครต่อ
กันได้หมดเลย ฮัลโหลหนูมีอันตีนะ
เป็นรอบสุดท้าย
ใครมีอันติอันติต่อเลย
นอนอยู่นี่
เอ้ยเชี่ย meteor
อุกกาบาตใหญ่
ของใครวะ
มาแล้วแล้ว
ของเรา ของเราของเรา
เอ้าของเราเหรอ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ลง
นี่มันไล่
โดนไปสามพันเลยพี่
ลงรัวมาก เบรกแล้วเบรกแล้ว
อันนี้ของมันของมัน
โดนเต็มเต็มหัว
ไม่ทันแล้วพี่โดนแล้ว
ฟอสเปล่งอมตะบ่อยอย่างวะ
กูยิงเวทฟรีเลยแม่ง มีท่ามาตา
โอ้โห
แม่งชาร์จอ่ะ ไอ้เชี่ย meteor
ของตกสองชิ้นน่ะ จะอยู่ใกล้ๆกันเลย
เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆกันนี่ตายหันเลยนะฮะ
อยู่ไกลก็ได้นะอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
เหมือนจะอุกกาบาตหรือเปล่า
ฟอสเผิด
แข็งแข็งแข็ง
โอ้ยมันมันมันเหงาแล้วแข็งเลยพร้อมกันพร้อมกัน
มันทำอะไร
ยังไงเนี่ยกูต้องเข้าหรือข้างในโอ้
สรุปมันเหงาปะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่
โอ้
เหงาบ้าเลยเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว
เงาอะไร
ใครบอกเหงา
หายเหงาเลย
ใครบอกเหงา
<laughs>
เหงาล่ะ
เมื่อกี้โอ้โห
เหงาเหงา
เหงาอ่ะเมื่อกี้
เหงาเลย
เป็นไงล่ะเหงาเออ
เหงาเลย meteor ลงหัวเต็มๆเลย
หายเหงาเลยไปล่ะอุ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน
อุ้ยเฮียว่าวเจ็บปวดมาก
เอ้า ตายจนขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย
แทรกแข่งอีวี่เหอะเป็นอะไรที่หลอกกันเองว่า
เฮ้ยมันช่วยได้
ไอ้ล่างนี้คือเมเทโอมันบ่อยมาก
ว้ายไม่ได้โอเคโอ้
สมควรที่จะแปลงร่าง
ยกเขายกเขายก
ดีมาก
ยกต่อยกต่อ
อะไร
อันนั้นยกว่าวเฮ้ยได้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 
ติดอยู่ติดอยู่
เกือบเกือบว่าวเกือบว่าว
อ่ะ
นอนไปก่อนได้คอร์ส
คุยกับเขาปะเนี่ย
โดนถามว่ามาช่วย
ไว้เดี๋ยวก่อนตื่นตื่น
อืม
อุ้ย
หมวย
เฮ้ยทำทำไม cast วะ
ตั้งสติก่อนหมวย
ถามแกเนี่ย
ถามว่า
ไปละมันวาร์ปไปละ ลุกได้
ถึกเลย
พอถีบทีไรเหงาทุกทีเลยว่ะ
ปิ้นนอนยาวอ่ะ
นอนยาวๆ
พี่บ่อยๆแล้ว
ตอนง่วง
เมเทโอ
ตื่นมาเจอเวทโออีก
เฮ้ยวิดีโอเล็กกันได้ว่ะใช้ใช้ วานาแอมเบลกันได้
อ๋อ
อ่าแน่นอน
ก็หลบได้นะมาเมเทโอเล็กเนี่ยหลบได้
ต้องแดกยา stamina ก่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวละ ไม่พอใช้เลย
ไอ้ยูวีเคียวบัฟเพิ่ม stamina ให้เดี๋ยว
โอ้โหคือเกิดมามันทำไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
หล่นใส่กระบาล
ตายห่าแบบ
เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่รู้จะทำยังไงอะ
หล่นใส่กระบาลไป
หรือให้กูกินยาหน่อยก็ไม่ได้ไงวะ
ไม่ให้โอกาสฟินนึกลุกขึ้นมานั่ง
ว่าน่าสงสาร
ให้โอกาสกูยืนบ้าง
ให้โอกาสปีนได้ยืนเอ้ยสัตว์ได้ตายเลย ไม่กล้าไปแหย่ปินเขาก็เลย ตายเลยตาย
อะไรกูไม่เล่นแม่
ไปไปไป อุ้ยเสียวตูดเลยนิดเดียว อ่ายืนแป๊บหนึ่งพักเหนื่อย
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอชิบหายโอเคกายร่างขอเวลาซ่อมเกราะ เดี๋ยวไม่ใช่พอกูพอกูเป้งเป้งแม่งมากลางหลังกูนี่
เมเทโอใช่
อย่านะขอกินยาจริงจังๆหน่อยแล้วกัน
แช่ไว้แช่ไว้ลูกขอซ่อมแป๊บนึง
เฮ้ยทำไมมันมันเหงาอ่ะ
จะได้
มันเหงามันเหงา มันอยู่คนเดียวมั้ง
ไม่กล้าทำอะไรตอนเนี้ย อะไรบ้างก็ไม่รู้
เมเทโอ
ไม่แล้วว่ะ
แปลงร่างบ้างดีกว่า
โอ้ยโอ้โหมันเจอซีน้ำมาตะกูเซ็ง
โอ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
แล้วกูมาแปลงร่างตอนที่แม่งเป็น
โอ้โหกูต้องหนีลูกไฟลูกเฟย
อุกกาบาตติดตาม
อืม
ไม่ได้โอ้ โอ
เฮ้ย้โอ้ยโอ้โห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 
โอ
โอ้
้
โหบอลโลแตก
รอดเว้ยรอดเว้ย
ผมยังมีชีวิตอยู่ทุกคน
โอเคขอแปลร่างแป๊บ ขั้นสองเลยดีกว่า
ขั้นสองกันเลยทีเดียว
เพิ่ม damage เข้าไปอีก
แล้วทำไมผมเปลี่ยนเป็นขั้นสองไม่ได้วะกด X แล้วแม่งไม่เปลี่ยน skill ให้เฉยเลย เหรอ
น่าสงสารมาก
น่าสงสารเขานะครับ โอ้ยเชี่ยโดนฟันปาด
ไม่พอแปลเป็นขั้นสองเหมือนรถเวลามันหายไปหนึ่งนาทีวะ
เวลามันจะลดลงครับ
ลดลงไปหนึ่งนาทีครึ่ง
โอ้โห
เพราะว่าขั้นสองมันดีเกินก็เลยต้องลดเวลา
แทนที่จะเพิ่มเวลาให้กูหน่อย
อื้อ
ขั้นสองอย่างขนาดนี้ถ้าขั้นสามนี่แม่งดักไนท์แม่งต้องมีหางยาวถึงอนุสาวรีย์
<laughs> รอมันยาวๆครับพอขั้นสามจะมา
เออแต่มี skill แล้วนะแต่ว่าอุ้ยเฮีย
ใช่ skill skill ขั้นสาม
กูว่าแล้ว
เอ๊ะ
ทำไว้แล้ว
หมดสติเดี๋ยว ไงดีวะ ฟื้นเองเอาไม่เอาเก็บไว้
นี่นะ
เก็บไว้ดีกว่า
มีคนชุบตี้มีคนชุบตี้
เยี่ยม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 ผมจะเก็บวีวีไว้ชุบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวเองรอบหน้า
อ่ะจะหมดเวลาแล้ว
สามหลอดแล้ว
ยิงแสงไฟยังไง เรียกแบทแมน
โอ้โหแล้วดูมันบินไปฝั่งนู้นใครไปเฟรมฝั่งนู้นวะ
ไอ้เชี่ยว่าวไอ้สัตว์
อุ้ย
เอามาตายในตรงกลางเนี่ย
ใจกลางอากาศ
โดนโดนปาดเมื่อกี้เหรอพี่
ไม่ใช่โอว่ะกูตายแน่นอน ฟื้นเลยก็ได้นะไม่แคร์
โอ้แช่แข็งนานมาก ไอเราก็แช่แข็งต่อเลย
ไอติมไอติม
เฮ้ยเหงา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 ตอนแช่แข็ง เหงาบอกวะหรือว่าไม่เดียว
เงา
เข้าไปเดี๋ยวเทลลงหัวอีกตุ้ม
เฮ้ยเท่
เฮดแคสอีกแล้ว เอาระเบิดไปกิน
ตรงนี้มันแคบจัง เอาไปกลางๆหน่อยไหม <laughs> ไม่ได้โอไม่ได้โอ
โอ้แม่งสะบัดชิบหาย
สะบัดตามที่
มันสะบัดสามทีอ่ะ
หลบแยกเส แต่ไฟ
เชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยใกล้ๆ
ตรงนั้นตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
อ่ะ
อืมแช่แข็งแม่งเลย เอ้ากูเปิดอู้ย
Come on
การทัน
โหดีนะกันกิ้งทันชิบหาย
เดี๋ยวเรางานที่ไปกับโต๊ะกำแพงฝั่งนู้นไหม
ร่างนี้มันรู้สึกว่าเดฟมันน้อยว่ะ
ร่างนี้เอ่อร่างไฟเดฟก็น้อยนะร่างนี้เดฟน้อยมากผม ไอ้เหี้ยผมฟาดทีละสามพันอะ
เฮ้ยเหงาเหงาเหงา
เหงาแล้ววะ
เอาแล้ว
เหงาเหงาเหงา
เบื่อเฟรมอมตะที่ไหน
โอ้เชี่ยไลฟ์แฟร์ไอสัตว์
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
แป๊บเดียว กูว่าแล้ว
โอ้
เมเทโอ
โอ้ โอ้
อุ้ยชิต
กลางหัวเลย
สองตอน
ไอ้บ้า
ไม่ไม่ใช่ว่าสองตอนยิงเลเซอร์เสร็จพอดีด้วย
ขอบคุณแคบ
ผมชุบตี้ผมชุบตี้ผมชุบตี้
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ทำไมยังไม่คุ้ม ตายเพิ่มแค่นั้นอ่ะ
กลางหัวกูเลย
เออ ไอ้เฮีย stamina หมดกูกันไม่ได้
ไปแล้ว เย้ ยกมือเพื่อเป็นสิริมงคล
นอนตูดขาวเลยกู
นอนตูดขา จริงๆไอ้ร่างสายฟ้าคือมันมันเหมือนกับพลังป้องกันแม่งหายไปครึ่งหนึ่งป่าวะ
อืมไม่รู้ว่าเถอะ
ใช่ครับร่างสายฟ้ามันจะเปราะลงมาก
อืม
มากสุดๆเลย
มากจาก จากฟาดทีละสองพันสองครั้งผมฟาดทีละสามพันสองครั้งอะแม่ง damage แม่งขึ้นแบบ
นี่ไม้ได้นะมึงจะพูดไง
เยอะ
อืม
ร่างไฟก็เปราะลงแต่ว่าเปราะลงแค่นิดเดียว
นิดเดียวแต่ร่างธรรมดาก็
แต่ว่าพลังโจมตีจะสูงขึ้น
มันมันก็ธรรมดาของมันอะ
แม่งไม่ได้เคียวได้เลยเฮ้ยแม่งแข่ง
ไม่ได้อะไรเลยอะ ได้แต่กระกระ
ต้องต้อง
น่ารักจุงไป
ถ้าได้เกล็ดสีเขียวนี่จะเยี่ยมมากเลย
เคยได้ไปแล้วสองครั้งไง
อืม
โอ้โหเอาไปทำเอาไปทำ
<laughs>
ถามจริง
อาวุธแล้วมั้งครับนั่นนะ
เอาไปขายแดกเดี๋ยวทำอาวุธอะไรล่ะ
ขายหมดแดงหมดแล้ว
ได้เลย
โอ้โห โอ้ย
ขาย ขายแดกก่อนไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบ
อ่ะครับนะครับ Death Shadow ครับที่เห็นไป
นอนตูดขาวเลยผมไม่ได้ซ่อมชุดด้วยเออตัวอีวีนี่ตูดขาวขาว
นอนทุนข่าว เจ้า
แต่ถ้าเกิดปรับตัวสีดำก็อีกเรื่อง
อย่า
เออ
ด่า